สวัสดีค่ะ พิงค์ ปภัสราภรณ์ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับวาฬที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกกันนะคะ ก่อนอื่นเลย ดิฉันอยากจะบอกกับผู้ฟังทุกคนว่า อย่าคิดว่าตัวเองอยู่บนโลกใบนี้คนเดียว ถ้าคุณยังไม่รู้จักกับเจ้าวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ตัวนี้ค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าวาฬตัวนี้กันค่ะ ว่าทำไมถึงได้ชื่อว่าวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ และทำไมถึงกลายเป็นวาฬที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก เมื่อในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ทีมนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันสมุทรศาสตร์วูดโฮล ได้ทำการค้นพบคลื่นเสียงแปลกประหลาดที่มีความถี่สูงถึง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ หลังจากนั้นมันก็หายไป ด้วยความนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นเกิดความสงสัยว่ามันคือคลื่นเสียงของอะไรกันแน่ จึงทำให้พวกเขาเฝ้าติดตามมันจนตรวจพบอีกครั้งเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หลังจากสงครามเย็นจบลง เรือดำน้ำของสหรัฐได้ตรวจพบคลื่นเสียงนี้เช่นเดียวกัน และที่มาของเสียงนี้ปรากฏว่าเป็นเสียงของวาฬบาลีนชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นวาฬที่มีลักษณะแบบฟันกรอง ทีมนักวิทยาศาสตร์จากวูโฮและหน่วยเรือดำน้ำของสหรัฐ ได้ร่วมมือกันศึกษาเกี่ยวกับเจ้าวาฬตัวนี้ จากการติดตามและศึกษามา ก็พบว่าเจ้าวาฬตัวนี้ไม่มีแม้กระทั่งเพื่อนร่วมฝูง ไม่มีคู่รัก มันไม่มีใครเลยในชีวิต อยู่เพียงลำพังในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ นั่นเป็นเพราะว่าวาฬทั้งหลายนั้นจะใช้การสื่อสารผ่านทางคลื่นเสียง และระดับคลื่นเสียงที่วาฬบาลีนปกติธรรมดานั้นใช้สื่อสาร จะมีความถี่อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบห้า เฮิรตซ์ และด้วยความถี่เสียงของวาฬตัวนี้มีสูงถึง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ ซึ่งมันอยู่ในระดับที่วาฬตัวอื่นไม่สามารถรับรู้ได้ จึงทำให้มันไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับวาฬตัวอื่นได้เลย หรือก็คือไม่มีวาฬตัวไหนรับรู้ถึงการมีอยู่ของมันนั่นเองค่ะ และนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าวาฬตัวนี้คือวาฬชนิดใดกันแน่ แต่เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างวาฬสีน้ำเงินและวาฬฟิน จนทำให้มันกลายพันธุ์มีลักษณะที่ไม่เหมือนใคร แล้วทำไมวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ตัวนี้ถึงกลายมาเป็นวาฬที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกได้ นั่นก็เป็นเพราะว่า วาฬตัวนี้ต่อให้มันจะอยู่ข้างๆวาฬตัวอื่น แทบจะใกล้ชิดกันเลยก็ตาม แต่ก็ไม่มีวาฬตัวไหนที่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของมันได้ มันช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะคะ ถึงเจ้าวาฬตัวนี้จะตะโกนดังแค่ไหน หรือสื่อสารดังแค่ไหน ก็ไม่มีวาฬตัวไหนรับรู้ถึงการมีตัวตนของมันได้เลยค่ะ หากเปรียบวาฬตัวนี้เป็นเหมือนมนุษย์เรา ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครพูดคุยด้วย อาศัยโดดเดี่ยวเพียงลำพัง เราจะทนอยู่ได้นานสักแค่ไหนกันเชียว ท่านผู้ฟังล่ะคะ คิดว่าเราจะสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนกัน และใครจะคิดล่ะคะว่า เจ้าวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ตัวนี้ จะแหวกว่ายในทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล ลำพังเพียงตัวเดียว นานถึง ยี่สิบ ปี ด้วยเหตุผลนี้แหละค่ะ จึงทำให้เจ้าวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ตัวนี้ ได้ถูกยกว่าเป็นวาฬที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก ในวันนี้ที่เราหยิบยกเจ้าวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ตัวนี้ขึ้นมาพูดในพอดแคสต์ ก็เพราะว่าอยากจะบอกคนที่กำลังเหงาหรือรู้สึกท้อ รู้สึกโดดเดี่ยว เราอยากจะบอกกับท่านผู้ฟังทุกคนว่า ขนาดเจ้าวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ได้ คุณก็ต้องสู้และใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ทำสิ่งที่ตัวเองรักและมีความสุขไปกับมันค่ะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตของเจ้าวาฬที่มีชื่อว่า ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ ใน อี พี ต่อไปเราจะมาเล่าถึงการข้ามผ่านความถี่ที่ ห้าสิบสอง อยากให้ผู้ฟังทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนที่รับฟังกันนะคะ